สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ศูนย์หนึ่งสอง Thailand นะคะวันนี้เราจะพามาแนะนำมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในยุโรป ถ้าจะเรียนด้านสาขาทางระบบประสาทหรือ Neuroscience ค่ะ หลายๆ คนคงเคยได้ยินชื่อ U C L หรือ University College London ตั้งอยู่ใจกลางกรุงลอนดอนที่ทำเลดีมากค่ะ สะดวกครบเข้าถึงได้ทุกอย่างง่ายๆ มากไปกว่านั้นยังมีคอร์สทาง Neuroscience หลากหลายแขนงแตกแยกย่อยด้วยนะคะ ไปดูกันที่สาขาแรกเลยค่ะ Neuroscience ค่ะ มีทั้ง B S c คือที่เป็นปอตรีเรียนจบ สาม ปีค่ะ M Sci คือเรียน สี่ ปี ตรี สาม โท หนึ่ง ค่ะ ส่วน M S c คือปอโทปีเดียวค่ะ ถัดมาสำหรับใครที่ชอบทางด้านงานวิจัยทำแลบจริงๆ แนะนำสาขานี้เลย M R E S Translational Neuroscience ค่ะ คือเราจะได้ทำงานวิจัยในแลบจริงๆ มากกว่าเรียนนะคะทำแลบประมาณ สอง ใน สาม หรือ ร้อยยี่สิบ หน่วยกิตจาก ร้อยแปดสิบ ค่ะ เลิศมาก สุดท้ายก็คืออยากจะแนะนำ Clinical Neuroscience ค่ะ มีทั้งคอร์สที่เป็น Clinical Neuroscience ทั่วไปและแยกย่อยเป็น Stroke หรือ Neuromuscular Disease ค่ะ น่าสนใจมาก ๆ เลย มีคอร์สเกี่ยวกับ Dementia ด้วยนะคะถ้าใครสนใจสอบถามเพิ่มเติม เรื่องการสอบเข้า ทางทีมงานเรากำลังจะไปเรียนด้านนี้ด้วยค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ